อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสนะคะ เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กน้อย เราชอบท่องประโยคหนึ่งว่ากรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการที่กรดกับเบสมาเจอกันแล้วได้เกลือ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเกลือไปทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำต่อนะคะ เกลือจะสามารถละลายกับน้ำแล้วแสดงความเป็นกรดเป็นเบสมาหรืออาจจะเป็นกลางก็ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ปฏิกิริยาเคมีหนึ่งของเกลือเรียกว่าไฮโดรไลซิสนะคะ ปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสที่เราจะสนใจจะเรียกว่าปฏิกิริยาสะเทินนะคะ ก็ก็คือเหมือนกับตัวกรดเขาจะมี เอช สาม โอ บวก แล้วตัวเบสเขาจะมี โอ เอช ลบอะค่ะ มันจะมารวมตัวกันแล้วได้น้ำนะคะ เหมือนกับได้สารที่เป็นกลางอะสะเทินเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคำว่าเป็นกลางนะคะ neutral เนี่ยนะคะ ก็คือจะได้น้ำที่เป็นกลางนะ กรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำนะคะ เกลือที่เราสนใจเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่เราจะเรียนรู้ตัวเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก็บอกว่าเกลือสามารถถ้านำเป็นสารละลายที่นำไฟฟ้าได้นะคะ ใช้ indicator บอกจุดยุติได้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่า ถ้ามันเป็นสารละลายไม่นำไฟฟ้าก็ใช้เครื่องตรวจการนำไฟฟ้าบอกจุดยุติได้เหมือนกันนะคะ ก็คือบางครั้งอะถ้าเกลือตัวนั้นอะมันละลายน้ำได้ มันก็จะสามารถเช็คการนำไฟฟ้ามา แต่เกลือบางตัวไม่ละลายน้ำและเป็นตะกอนก็อาจจะเช็คว่ามันไม่นำไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ ดูการดับของหลอดไฟได้ค่ะ กรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำนะคะ เรารู้จักเกลือกรดแล้วนะคะ เกลือกรดของเรามี พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดค่ะ อันนี้แม่กับพ่อมันคือกรดแก่เบสแก่ เกลือกรดขอโทษพูดผิดค่ะ เกลือกรดนะคะ ต้องมาจากกรดแก่บวกเบสอ่อนนะคะ เกลือกลางลูก พี เอช เท่ากับเจ็ด พ่อกับแม่มันแก่ทั้งคู่ค่ะ กรดแก่บวกเบสแก่ ต่อไปนะคะ เกลือเบสก็คือมี พี เอช มากกว่าเจ็ด อันนี้เกลือตัวนี้ก็จะเกิดจากกรดแม่มันพ่อมันเป็นกรดอ่อนและแม่มันเป็นเบสแก่นะคะ ก็คือง่ายๆก็คือเกลือจะแสดงออกอย่างไรก็ตาม ให้ดูว่าถ้าเป็นเกลือกรดแสดงว่ามาจากกรดแก่ ถ้าเป็นเกลือเบสแสดงว่ามาจากเบสแก่ ถ้าเป็นเกลือกลางคือแก่ทั้งคู่นะคะ กรดแก่เบสแก่ หรืออาจจะเป็นกรดอ่อนและเบสอ่อนก็ได้นะคะ ที่เป็นเกลือกลาง แต่ต้องเป็นอารมณ์ว่า กรดอ่อนและเบสอ่อนตัวนั้นต้องมี เค เอ เค บี เท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ถึงจะได้เป็นเกลือกลางนะคะโอเค อันนั้นกรณีที่กรดอ่อนบวกเบสอ่อนจะต้องดูค่า K ค่ะ ถ้า K เท่ากันเป๊ะก็จะเป็นเกลือกลาง แต่ถ้า K A K B ไม่เท่ากัน ก็จะมีความเหลื่อมล้ำเป็นเกลือกรดบ้างเกลือเบสบ้างแล้วแต่โจทย์นะคะ อันนี้คือต้องรู้นะคะนักเรียนอันนี้เน้นนะจริงๆก็เน้นมาตั้งนานแล้วนะคะ ที่บอกว่าเฮ้ยนักเรียนต้องดูได้ว่าพ่อกับแม่มันเนี่ยใครแก่ใครอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ครูชมให้หนูท่อง ว่ากรดแก่มีทั้งหมดนะคะหกตัว แล้วก็เบสแก่มีทั้งหมดแปดตัว เออเดี๋ยวขอรู้จักชื่อกรดแก่นิดนึงเบสแก่นิดนึง ถามทีไรก็จะอารมณ์เสียตลอด แต่ว่าอยากจะถามตลอด เพราะว่าถ้าไม่รู้คือไม่ได้นะคะ อ่ะเลขที่ สามห้าค่ะ ขอกรดแก่หกตัวค่ะ
ค่ะ
มีใครบ้างคะกรดแก่
กรดแก่ กรดแก่มี
มีใครบ้างลูก
เอช ซี แอล ค่ะ
เอช ซี แอลแล้วใครอีก
เอชบี อาร์
เอช บีอาร์แล้วก็
เอชบีอาร์
แล้วก็
H H I
อ่าดีงามลูกจำเหมือนครูสอนเลยเป๊ะๆเลยดีงามค่ะไฮโดรเจนกับหมู่เจ็ดนะคะต่อไปค่ะไม่ใช่หมู่เจ็ดและเป็นใครอีกคะ
เอช เอ็น โอ สาม ค่ะ
เอช เอ็น โอ สาม แล้วก็ใครอีก
เอช ซี แอล โอ สี่
ไอ เอส แอล โอ สี่ อีกตัวหนึ่งค่ะ
เอช สอง เอส โอ สี่
อ่าดีงามลูกวันนี้โชคดีและที่ครูสุ่มเจอคนดีๆนะคะที่จำได้โอเคค่ะต่อไปค่ะเลขที่ สามสิบเก้าค่ะขอเบสแก่ เบสแก่มีทั้งหมดแปดตัวค่ะ
มี แอล ไอ โอ เอช ค่ะ
อ่าใครอีกลูก
เอ็น เอ โอ เอช ค่ะ
เอ็น เอ โอ เอส
เค โอ เอช ค่ะ
ค่ะดีงามขออีกสองตัวของหมู่นี้ค่ะ
ซี เอ โอ เอช สองค่ะ
อ่า เดี๋ยวเพิ่งสิหมู่หนึ่งยังไม่ครบเลยหมู่หนึ่งมีเท่าไหร่ กี่ตัว
อ่า หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดหกตัวแต่เป็นเบสแก่ไปกี่ตัวคะ
ลู รูบิเดียม โอ เอช ค่ะ
รูบิเดียม นะคะ
แล้วก็ซีเซียม
เอ
ซีซีเซียมโอเอช
อซี เอ็ม โอเอส
ค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปค่ะ
แล้วก็
มาหมู่อื่นแล้ว
เป็นแคลเซียม โอ เอช สองค่ะ
อ่าแคลเซียม โอ เอช ได้สองแล้วค่ะอีกลูกหมู่อื่นหมู่นี้แหละหมู่นี้แหละ
แบเรียม โอเอชสองค่ะ
แบเรียมแล้วค่ะอีกคะ
แล้วก็ เอ่อ
หมู่สองมีสามตัวค่ะ
เบ
ใครนะลูกครูเหมือนไม่ได้ยินลูก
เป็นสตรอนเซียม โอ เอชสอง
อ่า ก็คือง่ายๆนะคะหมู่ สอง เอ ก็จำเรียงลงมาเลยลูกแคลเซียมสตรอนเทียมแบเรียมค่ะ หมู่ หนึ่ง เอ ก็จำทุกตัวยกเว้นแฟรนเซียมส่วนหมู่ สอง เอ ก็จำสามตัวติดกันค่ะแคลเซียมสตรอนเทียมแบเรียมนะคะนี่คือเบสแก่ค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้กราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ เขาจะมีจุดสมมูลที่เท่ากันระหว่างกรดซัลฟิวริกกับแบเรียมไฮดรอกไซด์นะคะมีค่าเท่ากันเลยนะคะจุดสมมูลจะเป็นจุดที่สารทำปฏิกิริยาเคมีกันสามารถวัดนะคะได้จากปริมาณนะคะของกรดเบสนะคะที่ช่วยนำในการนำไฟฟ้าตอนที่เขาสมมูลกันนะคะเราจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นใครดีคะเป็นเกลือชื่อว่าอะไรคะลูกขอเลขที่ อ่าเลขที่สองค่ะเกลือชื่ออะไรดีลูก
ค่ะเกลือชื่อ
เนี่ยกรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำลูกดังนั้นเกลือจะชื่ออะไรคะ เกลือมีสูตรว่าอะไรก่อน
กรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำ
เออเกลือชื่ออะไรลูกเอาโยงเส้นซิโยงเส้นนะคะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่กันลูกได้ได้สูตรว่าอะไรคะ ขอสูตรขอ สูตร
B A
บี เอ อะไร
B A S O สี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ บี เอ เอส โอ สี่ ชื่อว่าอะไรลูกอ่ะอ่านให้ฟังหน่อยสิเรียนพันธะเคมีตั้งแต่มหนึ่งลูกเอ้ยมสี่ลูก
แบเรียม
เออ เอส โอ สี่ ชื่อ
ซัลเฟตค่ะ
อ่าดังนั้นจะชื่อว่าแบเรียมซัลเฟตนะคะสองตัวนี้จะทำปฏิกิริยาพอดีกันเลยนะคะใช้สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะก็จะมีจุดสมมูลที่พอดีกันเลยนะคะขณะที่เกิดจุดสมมูลเนี่ยเขาจะเกิดแบเรียมซัลเฟตซึ่งไม่ละลายน้ำค่ะก็จะเป็นตะกอนทำให้ไฟฟ้าดับโดยทั่วกันนะคะทำให้ไฟฟ้าดับนะไม่มีการแบบว่าน้ำไฟฟ้านะคะหลอดไฟไม่สว่างนะคะอันนี้นะก็จะเป็นที่รู้กันนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมลองทำดูแต่เราไม่ได้ลองทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะอ่าให้นักเรียนลองตอบก่อนนะคะให้เวลาตอบอ่าให้มันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ข้อให้ลองคาดเดาเดี๋ยวครูจะสุ่มเรียกนะคะให้เวลาตอบค่ะตอนนี้นะคะสี่เอ็ดและให้สี่สี่ อ่าอันนี้นะคะเรียบร้อยนะคะมาลูกเขียนสมการให้ครูหน่อยค่ะกรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำนะคะ เอช ซี แอล บวก ซี เอ ซี โอ สาม จะได้เลขอะไรดีนะคะอ่าขอเลขที่เจ็ดค่ะ
ได้ C A C O สามค่ะ
ได้อืม
เออเป็น H C L บวก
อืม
C A C O สาม
อ่าแล้วได้อะไรต่อลูกตกใจหมดเลยได้สารตั้งต้นโอเคว่าไงต่อลูกได้อะไร
C A C L สองค่ะ
บวก
H C O สามลบเหรอคะ
ไม่ไม่ได้ได้แก๊สตัวหนึ่งด้วย
ได้เอ่อคาร์บอนไดออกไซด์ป่ะคะ
อ่าใช่แล้วได้อะไรอีกตัวหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวค่ะ
น้ำหรือเปล่าคะ
โอเคนะคะเสียงหนูใหญ่มากเลยลูกเนี่ย <laughs> ข้อสองลูกแก๊สที่เกิดขึ้นคือแก๊สอะไรคะตอบค่ะลูก
คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ทดสอบอย่างไรคะว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นลูกทดสอบตั้งแต่เด็กๆเลยลูก ระลึกหน่อยลูกทดสอบยังไงดี คนเดิมลูกคนเดิมตอบเลยลูก
อืมแบบหนึ่งนะคะ
ระลึกแลบถึงตอนเด็กๆเลยค่ะลูก มันต้องมีสารละลายมาหนึ่งตัวลูก
น้ำน้ำปูนใสปะคะ
ละ อ่าน้ำปูนใสจะเป็นยังไงคะ
ขุ่น
ขุ่นค่ะ ถูกต้องก็คือมันจะไปรบกวนทำให้เกิดตะกอนเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็มองไม่ได้เห็นตะกอนชัดเจนค่ะ ก็เลยเรียกว่าน้ำปูนใสขุ่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวหน้าถัดไปจะเรียกคนอื่นแล้ว ไม่เรียกหนูแล้วสงสารเสียงนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อมานะคะ หน้านี้นะคะ ข้อสามข้อสี่ค่ะ ขอเรียกคนต่อไปค่ะนะคะอ่าสารที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะถามเกลืออันจริงเกลือที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ เลขที่อ่าสิบค่ะสิบค่ะ
ค่ะ
เกลือที่เกิดขึ้นคือเกลืออะไรคะ ชื่ออะไร ขอชื่อมาหน่อย
ค่ะ C A C L สอง
C A C L สอง ถูกต้องค่ะ นะ ก็ละลายน้ำได้ไหมลูก สารตัวนี้เกลือตัวนี้ละลายน้ำได้ไหมเอ่ย
เอ่อ ละลายได้
อ่าละลายได้เนอะละลายแล้วเราเราบอกครูได้ไหมคะว่าได้ได้เกลือได้กลได้เกลือได้กลางได้กรดเอ้ยขอโทษค่ะเกลือกลางเกลือกรดเกลือเบสลูกเป็นเกลืออะไรคะ
น่าจะเกลือกลางนะคะ
อ่าเกลือกลางเพราะว่าพ่อแม่มันแก่เนอะโอเคสมบัติละลายน้ำก็นะคะ ออกมาเป็นสารละลายน้ำละลายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นกลางอยู่ ข้อสี่ค่ะ สิ่งที่ทำให้ทราบว่าเกิดเกลือขึ้นในระบบคืออะไร คือเหมือนกับในแลบเนี้ยเขาจะทำแลบเสร็จแล้วเขาก็ถ้ามันเป็นน้ำอยู่อ่ะมันจะเห็นไหมลูกว่ามันมีเกลือเกิดขึ้นเพราะละลายน้ำได้ดี เห็นไหม จะเห็นไหมลูกคนเดิมตอบเห็นไหมถ้ามันเป็นใสๆอย่างเงี้ยเกลือที่เกิดขึ้นน่ะเนื่องจากเกลือตัวนี้ละลายน้ำได้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีน้ำอยู่จะรู้ไหมว่ามีเกลือเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ค่ะ
อ่าควรทำยังไงดีให้น้ำหายไปลูก
ระเหยแห้งค่ะ
อ่าไประเหยแห้งแล้วจะเกิดตะกอนสีขาวเกิดขึ้นนะคะขาวขุ่นเกิดขึ้นขอบคุณค่ะนะคะข้อนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็คือเนื่องจากเกลือที่มันเกิดขึ้นอ่ะมาละลายน้ำได้ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผสมกันอ่ะเราอาจจะต้องไประเหยแห้งนิดนึงให้เดี๋ยวมันจะเหลือตะกอนของมันเองค่ะ น้ำจะหายไปก็จะเหลือตะกอนที่เป็นเกลือนะคะ ก็คือ ซี เอ ซี แอล สอง เป็นเกลือสีขาวขุ่นนะคะ ไประเหยน้ำออกนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะโอเคตอนที่สองนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เจอกับ เอฟ อี ซี แอล สาม นะคะ เราข้อหนึ่งค่ะ ถามว่าเมื่อนำสารละลายสองตัวนี้ผสมกัน การเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้คืออะไรนะคะ ก็คือมันจะเกิดเกลือขึ้นมาใหม่ค่ะ แต่ว่าเกลือสองตัวนี้มันก็จะมีสมบัติที่ต่างกัน อ่าขอโทษค่ะ เกลือขึ้นมาใหม่หนึ่งตัว ก็คือโซเดียมคลอไรด์ แต่โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเนื่องจากละลายน้ำได้ดีนะคะ จึงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็น เอฟ อี โอ เอช ทั้งหมดห้อยสามนะคะ ก็คือไอออนทีไฮดรอกไซด์ ซึ่งไอออนทีไฮดรอกไซด์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเกลือเขาเป็นเบสนะคะ แต่ว่าเป็นเบสที่เป็นตะกอนสีน้ำตาลนะคะ ก็เลยสังเกตได้ง่ายค่ะสำหรับสมการการเปลี่ยนแปลงที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นนะคะ เอฟ อี นะคะ ซี แอล สาม บวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เป็นนะคะ เอฟ อี โอ เอช ห้อยสาม ค่ะ กับโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ข้อสามนะคะตะกอนสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นนะคะเบสค่ะไอออนทรีนะคะไฮดรอกไซด์การตรวจสอบเกลือที่เกิดขึ้นบอกเลยว่าเอ่อเนื่องจากมันละลายน้ำได้ดีนะคะเราก็เลยสามารถนำสารละลายตัวนี้ไปทดสอบ พี เอช ก็ได้นะคะว่ามีความเป็นกลางนะคะตรวจสอบการนำไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะเน้นเกลือค่ะเกลือเป็นสารประกอบไอออนิกที่ประกอบด้วยไอออนบวกไอออนลบเกลือก็คือไอออนิกทั้งล้วนๆเลยค่ะยกเว้นแค่สารประกอบของ โอ สองลบกับ โอ เอช ลบเพราะ โอ สองลบกับ โอ เอช ลบเมื่อประกอบกับโลหะไปแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเบสค่ะ การเติมเกลือมีหลายวิธีนะคะวิธีแรกค่ะก็จะเกิดจากรากเลยค่ะกรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำอย่างตัวนี้ก็จะได้เกลือชื่อชื่ออะไรดีคะข้อแรกขอชื่อเกลือหน่อยค่ะลูก อ่ะเลขที่สามค่ะลูกตัวแรกได้เกลือชื่ออะไร กรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำ เลขที่สามลูกไปไหนเอ่ย
ได้ เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ ค่ะ
อ่าดีงามค่ะต่อไปค่ะเกลือถัดมาลูกข้างล่างได้เกลือชื่ออะไรคะ
ได้เกลือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เค ค่ะ
อ่าดีงามค่ะเรียบร้อยค่ะผ่านไปค่ะ รีบลอกนะคะสำหรับขาลอกทั้งหลาย กรดที่ทำปฏิกิริยาเคมีกับเบสที่ขาดน้ำได้เกลืออย่างเดียวคือจริงๆอ่ะครูบอกเลยนะว่าสำหรับครูครูไม่จำครูไม่จำสักหัวข้อเลยครูจำแค่กรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำที่เหลือการเกิดเกลือครูจะไม่จำเพราะว่ามันไม่ต้องจำอ่ะแต่ว่าถ้าเราเขียนสมการหรือรวมปฏิกิริยาเคมีเป็นอ่ะเราไม่ต้องจำอะไรทั้งสิ้นเลยลูกนะแล้วก็มาแบบว่ามามารวมกันอะไรเงี้ยค่ะข้อสองนะคะจะได้เกลือชื่ออะไรคะอ่าเลขที่ สามสองลูกได้เกลือชื่ออะไรคะ
ได้
เกลือชื่อ
ได้ N N H N H สี่
เอ็น เอ ซี อะไรลูก
N H สี่ C L
โอเคต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะกรดทำยากับเกลือได้กรดได้กรดกับเกลือชนิดใหม่ขึ้นมาเกลือชื่ออะไรคะ
ได้ อืม ได้ B B A S O สี่
อ่าถูกต้องค่ะ ได้เกลืออ่าได้เกลือชื่อ บี เอ เอส โอ สี่ นะคะ แล้วข้างล่างล่ะลูกได้เกลือชื่ออะไร เอาชื่อเกลือก็พอ
ได้ A G C L ค่ะ
ถูกต้องนะคะ ข้อสี่ลูกเบสทำกับเกลือได้เบสกับเกลือชนิดใหม่ ขอชื่อเกลือค่ะ
ได้ F E O H ห้อยสามหรือเปล่าคะ
มานั้นไม่ได้เกลือ เอฟ อี โอ เอ ได้สามไม่ใช่เกลือค่ะ เพราะว่าการที่โลหะอยู่กับไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ เขาจะเป็นเบสนะลูก จำได้ไหมเบสของเธอมี โอ เอช ลบอยู่ตลอดเลย ไอเมานะคะ เออ ไปไกลมากเลยนะคะลูกนะ เออ นะคะ เกลือก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ โซเดียมคลอไรด์จริงไหม โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเกลือของทุกสถาบันเลยนะคะ โอเคค่ะ รีบลอกกันนะคะ อืม ต่อไปค่ะ เกลือกับเกลือทำปฏิกิริยาเคมีกันได้เกลือใหม่นะคะ ห้าหกเจ็ดค่ะ มาเดาชื่อเกลือกันแล้วนะคะ เอาเลขที่นี้ค่ะ เลขที่ยี่สิบสามค่ะลูก เกลือชื่ออะไรดีคะ ข้อห้า ขอชื่อเกลือค่ะ
ค่ะ
มีสองตัวเลยลูก เกลือกับเกลือทำปฏิกิริยากันได้เกลือด้วย มีเกลือสองตัวค่ะ ขอชื่อเกลือค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ได้เป็น ได้เป็น เอ่อ สาม N A C L อ๋อไม่ใช่ค่ะ ได้เป็น
ไม่เป็นไรลูก สลับคู่ค่ะลูก โยงเส้นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่กัน
อ๋อได้เป็น ได้เป็น N A N O สามบวก A G C L ค่ะ
อ่า ข้อหกลูก
แล้วก็
ได้เกลือเกลือขอชื่อเกลือ
ได้เป็น ชื่อเกลือแมกนีเซียมคลอไรด์
อืม โอเคค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ขอชื่อเกลือค่ะ
ข้อเจ็ดได้เป็นอลูมิเนียมคลอไรด์
โอเค ดีงามค่ะ เรียบร้อย นะคะ สำหรับข้อแปดกับข้อเก้านะลูกจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีที่หนูรู้จักแต่ว่ามันทำกันได้ แต่หนูไม่ค่อยรู้จักเกลือนะคะ เดี๋ยวเฉลยให้เลยนะคะ ข้อแปดข้อเก้าอ่ะฝากปิดไมค์ด้วยลูก ข้อแปดข้อเก้านะคะโลหะกับเบสนะคะ จะยากนิดนึงก็เลยเขียนให้เลยนะคะและข้อเก้าค่ะถ้าทำแบบเคมีกันก็ได้เกลือนะคะโซเดียมคลอไรด์อันนี้ครูไม่ได้ดุลนะคะครูไม่ได้สนใจเรื่องดุลครูสนใจแค่ชื่อเกลือนะคะ อันนั้นก็จะยากนิดนึงสำหรับกรณีที่โลหะเจอกับเบสนะคะไม่ใช่ว่าโลหะทุกตัวจะทำกับเบสได้นะก็จะเป็นอีกสองตัวนี้แหละที่ทำนะคะก็เลยเอายกตัวอย่างมาให้ดูนะคะแต่ว่าอย่างครูชมก็จำไม่ค่อยจำสูตรมาละค่ะเพราะว่ามันนานๆจะเจอทีนึงนะคะอันนี้ วันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมลองทำดูนะคะให้นักเรียนไปฝึกฝนทำกิจกรรมลองทำดูแล้วก็มาส่งใน Google Classroom นะคะ